สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเอิ่ม ที่เขาฮิตๆกันใน TikTok นะคะ แล้วก็ เราก็จะมาเล่นกันสองคนกับน้องไม้ นะคะ นี่ เป็นอันนี้นะคะ อันนี้แล้วกัน
Awesome!
อุ๊ยเกือบนะคะคือว่า เพิ่งโหลดมาเล่นวันนี้เองนะคะ อยากให้ขึ้นห้าร้อย ห้าร้อยผู้ติดตามไวๆค่ะ ทุกคนช่วยกดติดตามกันด้วยนะ โอเคป่ะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวโฆษณามา ลืมไอ้นั่นนะ อุ้ย ติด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 
อันไหนอันไหน
เอาไหนดีอุ้ย
ขอเรียกบ้างได้บ่
อย่าเพิ่ง
เอา วิจระเข้
ไม่เดี๋ยวนึง
แกะตาย
อันนี้อันนี้
ไหนอ่ะ
ไก่
ไก่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ สวัสดี อยู่ไหนกัน เนี่ย ทำอะไรอยู่เนี่ย คนดูอยู่ไหน ไปอีกไปอีก ไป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  สวัสดี
Amazing.
ขอเล่นบ้าง
เดี๋ยวพี่ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ
กุ๊ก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 
โอเคนะคะ กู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  กูกู ไปอีก นิดเดียว
มามามา
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง
คนละสามครั้งนะ
อือ
พี่เมนโฆษณา
Let's help Amy finish Booty Day.
อ้าว
Huh?
อ่าโอเค นะคะแล้วก็ ไป ไหน ดิดิดิ ไปอีก นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไปต่อไปต่อไป ต่อไปเร็วเร็วเร็ว
เดินเดินเดิน
เย้
มาเคตาน้องนะคะ จูปีจูปี
โอเค
ปักปักปัก กระตากกระตา ปัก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  กระตากระตา ปัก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  เห็นไหม ปักปักปัก อืม ปัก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 ปุ๊ก
Excellent. มาครั้งหนึ่งนะคะ
จะชนะครบตาไหม
น่าจะเล่นหลายครั้งนะคะทุกคน
ปัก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  อืม
อ้าวน้องไม่ทำเสียงเองนะฮือน่ะ
พี่มินเน
ไม่ต้องพูด
เออพี่มินเล่นสามครั้ง
ไม่ห้ามเปิดถ้าตาหนูนะ เกมต่อไปที่เราจะเล่น นี่ โด โด เล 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 มี มี
ใครกรีดอ่ะ
เมื่อกี้หนูกรีดค่ะ
กรีดทำไมน้องนอนอยู่ เอาโทรศัพท์มาพี่ก้องก่อน
นะเอาโทรศัพท์